วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ 20 พฤศจิกายนนะครับก็เป็นวันที่มีฟุตบอลหลายคู่เลยที่น่าติดตามเชียร์กันนะครับเพราะว่ามีเกมใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้นะครับก็จะเน้นที่คู่ใหญ่ๆแล้วกันนะครับจัดมาแล้ว2คู่นะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นบิ๊กแมตช์ในรอบ เที่ยงคืนครึ่งนะครับจะเป็นอาร์เซนอลพบกับ ลิเวอร์พูลนะครับจะเตะกันที่แอนฟิลด์นะครับบ้านของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับผลงานดีมา ทั้งซีซั่นนะครับแต่ว่าล่าสุดแพ้แล้วนะครับแพ้เกมแรกของฤดูกาลนะครับเป็นการบุกไปแพ้เวสต์แฮมมา2-3นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ4นะครับมี22คะแนนจาก11เกมนะครับตามหลังจากฝูงเชลซีอยู่4คะแนนด้วยกัน ส่วนอาร์เซนอลตอนนี้อยู่ที่5นะครับหลังจากที่ผลงานแย่มาในช่วงต้นฤดูกาล แต่ว่าตอนนี้กำลังผลงานดีมากๆนะครับ ไม่แพ้ใครมาแล้วติดต่อกัน10นัดแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเกมลีกเนี่ย ไม่แพ้มาแล้ว8เกมนะเป็นการชนะถึง6เกม ผลงานดีมากๆเลยนะครับก็วันนี้ถ้าเกิดถามว่าเชียร์ใครดีต้องบอกว่า ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปช่วงหลังนะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างจะคมกว่านะไม่ว่าจะเล่นเหย้าหรือเยือนนะครับ สถิติค่อนข้างดีกว่าแล้วก็ถ้าเป็นการเตะที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลชนะมา5เกมติดต่อกันนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรองเรื่องของ head to head นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงวันนี้นะครับเรื่องของผลงานความมั่นใจแล้วก็เรื่องของความพร้อมต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีผู้เล่นตัวหลักๆเจ็บอยู่หลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟีมิโน่ นบีเกต้านะครับมีเคอร์ติสโจนโจโกเมสเจมส์มิลเนอร์นะครับ จะมีพวกเฮนโดแล้วก็เอดูโรเบอร์สันด้วยถือว่าเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนอาร์เซนอลค่อนข้างโอเคเลยนะครับจะขาดหลักๆก็แค่กาลิชาก้าคนเดียว ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะเหนือกว่าตรงที่เล่นในบ้านแต่ผมคิดว่า ด้วยราคาที่เปิดมาค่อนข้างสูงแล้วก็บวกกับผลงานของอาร์เซนอลที่ค่อนข้างดีด้วยผมคิดว่า วันนี้เนี่ย ต่อให้ลิเวอร์พูลจะชนะได้นะครับ ก็น่าจะชนะไม่ขาดเพราะราคาเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับให้ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ 1.25 นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลสู้ได้ มีสิทธิ์แบ่งแต้มได้ถึงแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับผมให้เชียร์ที่อาร์เซนอลกันแล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับเป็น บาร์ซ่าครับจะ พบกับเอสปันยอลนะครับอันนี้เป็นศึกดาร์บี้แมตช์แห่งแคว้นกาตาลันนะครับ บาร์เซโลนาวันนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าจะเป็นการประเดิมคุมทีมนัดแรกนะครับของชาบีซึ่ง กลับมาใช้ชีวิตกับทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งในฐานะกุนซือของทีมนะครับ ผลงานของบาร์ซ่าอาจจะดูไม่ดีนะครับในช่วงที่ผ่านมาเดาทางยาก แต่วันนี้คิดว่าบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยน่าจะสร้างอะไรใหม่ๆให้กับพวกเขาได้บ้างนะพวกเรื่องของ มิติใหม่ๆลูกเกมใหม่ๆแล้วก็แผนการเล่นใหม่ๆนะครับ ส่วนเรื่องของชื่อชั้นทีมผมคิดว่า บาร์ซ่าเหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็เล่นที่คัมป์นูด้วยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยโอกาสเก็บ3แต้มบาร์ซ่ามีสูงเลยนะครับแล้วก็เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชด้วยผมคิดว่าวันเนี้ยทุกคน ของบาร์ซ่าน่าจะจัดหนักจัดเต็มเพื่อที่จะทุ่มเทกับ3แต้มแรกของชาบีผมคิดว่าวันนี้เนี่ยบาร์ซ่าน่าตามมากๆเลยนะครับ สรุปแล้ววันนี้นะครับ2คู่ที่ให้เลือกเชียร์นะครับก็ ผมเลือกมองไปที่ อาร์เซนอลครับราคารอง 1.25 คิดว่าน่าจะผ่านได้ถึงแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับส่วนบาร์เซโลนาครับเป็นต่อเอสปันยอนอยู่ 1.25 เหมือนกันผมคิดว่าบอลเบรโค้ชนะครับเป็นชาบีทุกคนน่าจะเล่นกันได้แบบเต็มที่มากขึ้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยบาร์ซ่าบอลมีงานน่าจะผ่านได้นะครับ อ่ะนี่ก็เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ